ทีนี้มาดูกันต่อค่ะกับแคมเปญภาครัฐมีหลายโครงการนะคะที่ออกมาผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนละครึ่งเที่ยวด้วยกันล่าสุดก็ต้องพูดถึงเราชนะด้วยนะคะล่าล่าสุดเนี่ยทางบขส.บอกว่าเนี่ยเปิดให้ร่วมโครงการเราชนะนะคะจ่ายค่าตั๋วรถบขส.ด้วยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือ คุณผู้ชมเนี่ยสามารถใช้แอปเป๋าตังนะคะไปใช้จ่ายซื้อตั๋วได้ทุกสถานีนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมเรื่องนี้ค่ะดร.สัญลักษณ์ปันวัฒนลิขิตนะคะกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทขนส่งจำกัดหรือบขส.ค่ะจากกระทรวงคมนาคมก็บอกว่า บขส.เนี่ยได้เข้าร่วมโครงการเราชนะนะคะในฐานะร้านค้าเพื่อสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงคมนาคมในการลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนที่ได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะและผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จะได้รับวงเงินสิทธิ์ผ่านบัตรโดยอัตโนมัติทั้งนี้ค่ะผู้ใช้บริการรถโดยสารบขส.ก็สามารถใช้สิทธิ์โครงการเราชนะในการชำระค่าโดยสารนะก็คือรถโดยสารบขส.ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ที่ช่องจำหน่ายตั๋วที่สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพสถานีเดินรถและจุดจอดรถโดยสารของบขส.ทั่วประเทศแต่มียกเว้นค่ะอันนี้ยกเว้นนะคะในการซื้อตั๋วผ่านระบบออนไลน์แล้วก็เคาน์เตอร์เซอร์วิสนะคะถ้าไปสองจุดนี้จะใช้ตัว โครงการนี้ไม่ได้นะคะดังนั้นเนี่ยต้องไปที่ สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพสถานีเดินรถแล้วก็จุดจอดรถโดยสารของบขส.นะคะทั้งนี้ค่ะเริ่มเมื่อไหร่ก็เริ่มตั้งแต่วันนี้แล้วนะคะไปจนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่โดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยคุณสามารถใช้สิทธิ์ได้พร้อมกันทั้งสองสิทธิ์แต่คุณต้องแจ้งพนักงานจำหน่ายตั๋วก่อนซื้อตั๋วโดยสารนะคะและหากว่าเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของคุณไม่พอนะก็ยังสามารถใช้เงินจากโครงการเราชนะชำระค่าโดยสารได้อีกด้วย การซื้อตั๋วรถโดยสารบขส.โดยใช้สิทธิ์โครงการเราชนะค่ะเมื่อออกบัตรโดยสารมาแล้วเนี่ยนะคะจะไม่สามารถขอคืนตั๋วได้ไม่สามารถแลกเป็นเงินสดได้แต่สามารถเลื่อนการเดินทางได้ตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนดคุณผู้ชมสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะที่ช่องจำหน่ายตั๋วของบขส.ทั่วประเทศหรือจะโทรไปที่ call center ก็ได้นะคะที่หนึ่งสี่เก้าศูนย์เรียกบขส.ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ call center เขาคือหนึ่งสี่เก้าศูนย์ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม TNN ช่อง สิบหก นะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะและถ้าไม่อยากพลาดการติดตามแบบสดๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามที่ Facebook TNN Live ค่ะ หรือง่ายๆนะคะ กดตามลิงก์ที่ขึ้นตรงนี้เลยค่ะ